ครับพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับฝากกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาลงอัปเดตด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีงานทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับมาให้กับพี่ๆได้ เลือกซื้อนะครับกันแบบจุใจแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนอเมทิสประดับเพชรเหลืองนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม สิบห้าจุดหกเจ็ด กรัมประดับเม็ดยอดด้วยอเมทิสเม็ดใหญ่ประดับเพชรรวมทั้งวงนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชรสีเหลืองนะครับจำนวน สี่สิบสอง เม็ดรวม หนึ่ง กะรัตแล้วก็ประดับด้วยเพชรสีขาวนะครับอีก หนึ่งร้อยสิบ เม็ดรวม หกสิบ ตังค์ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายสุดคุ้ม ห้าหมื่นห้าพัน บาท คุ้มจริงๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับตัวเรือนสวยมากๆนะฮะตัวเรือนเนี่ยสวยยันก้านเลยพี่ๆนะครับสังเกตที่ก้านก่อนด้านข้างเนี่ยจะมีการฉลุลายนะครับแล้วก็ทำตัวเรือนออกมาเน้นที่ความละเอียดอ่อนหวานนะครับลายเนี่ยของเขาเนี่ยก็คือสวยเลยเสริมตัวอเมทิสด้านบนเนี่ยให้มีความเด่นน่ามองนะครับอเมทิสสีสวยไฟดีแล้วก็ตัวเพชร เหลืองแล้วก็เพชรขาวเนี่ยก็ไฟดีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่ใส่เต็มหน้านิ้วใส่ยังไงก็สวยสำหรับแหวนอเมทิสวงนี้เป็นแหวนอเมทิสอีกวงหนึ่งเลยนะครับที่สวยแล้วก็มี detail มีลักษณะของชิ้นงานเนี่ยที่น่าซื้อราคาก็ไม่สูงจนเกินไปซื้อเป็นชิ้นเป็นอันใส่ออกงานก็ดูดีในทุกๆมุมมองครับ แหวนดอกพิกุลประดับเพชรลูกโลกเรือนยอดทับทิมนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดแปดสอง กรัมประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้ว เจ็ดจุดสองเก้า กะรัตประดับเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับ สิบสอง เม็ดวัดหน้าเพชรได้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กะรัตนะครับขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้มมากๆ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสวยจริงๆเลยนะครับสำหรับแหวนวงนี้มาพิจารณากันที่ตัวเรือนกันก่อนก้านแหวนนะฮะแล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้มีการฉลุลวดลายนะครับได้อย่างละเอียดละออแล้วก็อ่อนหวานมากๆเลยตัวเรือนพุ่มเนี่ยเขาจะทำเป็นเรือนพุ่มดอกพิกุลฮะแล้วก็ใช้ เพชรลูกโลกนะครับแบบไม่รองซับเห็นเป็นเม็ด เม็ดใหญ่แล้วก็มีความแวววาวนะครับของตัวเพชรดี ส่วนตัวเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นทับทิมเนื้อแก้ว ทับทิมเนื้อแก้วได้เม็ดใหญ่ด้วย เจ็ดกะรัตกว่านะครับ เม็ดใหญ่แล้วก็สีของเขาเนี่ย หวานฉ่ำมีเนื้อพลอยตามธรรมชาตินะครับ สีสวยเหลือเกิน สีเหมือนลูกอมอะฮะ เหมือนลูกอมเลย คือสีแบบนี้นะครับ ใส่ยังไงก็เด่นแล้วก็สะดุดตาที่สำคัญเลยนะครับ ขนาดเรือนพุ่มก็เห็นชัดแบบนี้ ราคาเบาๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ จี้อุบะเพชรซี่ตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดแปดเก้า กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ สามจุดเก้า คูณ ห้าจุดหก เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับ เป็นจี้เพชรซี่ตุ้งติ้ง ตัวเล็กเป็นงานเก่าแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีฮะ ความพิเศษของตัวชิ้นงานหนึ่งเลยก็คือขนาดของเขาเนี่ยจะเป็นขนาดที่เราใช้งานได้บ่อยๆ ใส่กับสร้อยทองลายสวยๆ อาทิเช่นสร้อยทองลายดอกพิกุลนะครับ หรืออ่าลายถักก็ได้ ใส่ได้ทุกวันเลย ใส่ติดคอได้เลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษอย่างที่สองเลยก็คืออ่าจะไม่หนักทองจนเกินไป แต่ได้เพชรซี่เม็ดใหญ่นะครับ ตัวเพชรซี่ตรงกลางเนี่ยได้เม็ดใหญ่ ขนาดของเขาก็จะเป็นขนาดที่กลางๆนะครับ ก็คือจะไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ตัวเล็กจิ๋วนะครับ เป็นขนาดกลางๆที่เรา ใช้งานได้บ่อยๆนะครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดี ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักแล้วก็สะสมงานไทยๆ โดยเฉพาะงานเพชรซี่ ชิ้นนี้น่าซื้อนะครับ ราคาเบา ซี เอฟ ได้เลยครับ ข้อมือไพลินเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสามแปด กรัม ประดับด้วยไพลินไทยนะครับ ความยาวของสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มแล้วก็ดีงามเหลือเกิน สำหรับตัวสร้อยข้อมือไพลินรอบแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ความหายากของชิ้นงานที่เป็นไพลินรอบเนี่ย นานๆได้มาที แล้วก็เส้นนี้ได้ไพลินไทยนะครับ จะมีไพลินสีสวยๆ เฉดสีแบบนี้เลย สีน้ำเงินแกมฟ้านะครับ เล่นไฟแล้วก็ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทอง บอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเก่าที่น่าซื้อ น่าใช้ แล้วก็น่า ซี เอฟ มากๆ สำหรับตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีครับ สายสร้อยแล้วก็ตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรงดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใส่ขึ้น ข้อมือแล้วนะครับ ตัวไพลินเนี่ยจะใหญ่โตหรือว่าเล็กจิ๋วประมาณไหนนะครับ เนี่ยฮะ ไพลินก็เห็นชัด ใส่ขึ้นข้อมือต้นก็เห็นชัดแบบนี้เลย แล้วก็สีสันของเขาเนี่ยสีสวยนะครับ ประกายดี ตัวเรือนทองก็ขับตัวไพลินนะก็คือเสริมกัน ทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูโดดเด่น แล้วก็ใส่เดี่ยวหรือจะใส่คู่กับข้อมือพลอยชิ้นอื่นก็ได้ ซี เอฟ นะครับ จี้พระโสธรกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยองค์พระโสธรเนื้อเงิน น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ กรัม ส่วนกรอบจะประดับด้วยเพชร สิบสอง เม็ด รวม ยี่สิบสี่ ตังหน้ากว้าง สองจุดหก คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคาดีจริงๆเลยนะครับ สำหรับจี้พระโสธรองค์นี้ ชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆครับ กรอบเรามาดูที่กรอบกันก่อนเลย กรอบแน่นหนา แข็งแรง และที่สำคัญเลยกรอบสวย กรอบเนี่ยจะมีการแกะลวดลายนะครับ โดยรอบอย่างที่พี่เห็นเลยสวยงามจริงๆ แล้วเขาจะเพิ่มนะครับความแวววาว แล้วก็ดีเทลให้กับชิ้นงานโดยใช้เพชรขาวเล่นไฟมาประดับส่วนกรอบแล้วก็ส่วนขั้ว ส่วนองค์พระโสธรเนื้อเงินเนี่ยลวดลายคมชัด ขนาดขององค์พระนะครับ ก็กำลังสวยบูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลยนะครับ โดยเฉพาะการใช้นะครับบูชากับสร้อยลายสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองล้วน ลายสวยๆนะครับ หรือสร้อยคอห่วงเพชรก็ได้ งานดีงานสวย ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้หลวงพ่อพัดสัตวรรษพันล้านนะครับ กรอบเงิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ องค์หลวงพ่อพัดเนื้อทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์สาม กรัม หน้ากว้าง สามจุดหก คูณ สี่จุดแปด เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ องค์หลวงพ่อพัดสัตวรรษพันล้านนะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย แล้วก็เรามาดูที่ความสวยงามกันก่อนครับ กรอบที่เป็นซุ้มเนี่ย ลวดลายนะครับ สวยละเอียดละออนะครับ ทำเป็นซุ้ม มีทั้งพญานาคนะครับ แล้วก็ช้างนะครับ อยู่ในซุ้มสวยงาม แล้วก็เป็นชิ้นงานที่บ่งบอกนะครับ ถึงฝีมือของช่างเนี่ยศิลปะอย่างแท้จริงเลย สวยงามจริงๆ แล้วก็องค์หลวงพ่อนะครับ จะเป็นเนื้อทองคำลวดลายคมชัดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ น่าบูชา น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย เนี่ยฮะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ เห็นไหมครับ กล่องสวยด้วย เนี่ย กล่องดีงามจริงๆ เดี๋ยวต้นจะเปิดให้พี่ๆชมนะครับว่าข้างในนะครับเขาจะเป็นยังไง เวลาเปิดขึ้นมาพี่ๆก็จะ เจอกับ หลวงพ่อพัดนะครับ แบบนี้เลย นี่ มาในกล่องบูชานะครับ แบบนี้เลย สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆครับ ขนาดนะครับก็ขนาดกำลังสวย พี่ๆสามารถที่จะนำไปเลี่ยมนะครับ ขึ้นกรอบเพชรกรอบทองก็ได้ แล้วก็ใส่บูชา ใส่ยังไงก็สวยบูชานะครับ กับสร้อยคอนะครับ เส้นใหญ่ๆสร้อยทองหรือว่าสร้อยเพชรก็ได้ รับรองเลยว่าสวยงามตระการตานะครับ แล้วก็ใส่บูชาเมื่อใดเนี่ยก็ เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตากับความงดงามขององค์หลวงพ่อพัดองค์นี้แน่นอน งานสวยละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วก็งานเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนโล่เพชรประดับยอดมรกตโคลอมเบียนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดหกสี่ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบียเม็ดใหญ่ถึง ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กะรัต ประดับเพชรนะครับ รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ กะรัต แบ่งเป็นเพชร ห้าสิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต แล้วก็เพชรเหลี่ยมนะครับ อีก หก เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้ม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วงใหญ่จัดเต็มนะครับ แล้วก็ได้มรกตโคลัมเบีย เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่สีสวยมากๆเลย ตัวมรกตนะครับจะได้เม็ดใหญ่ แล้วก็เขาจะมีเนื้อพลอยนะครับ ตามธรรมชาติอยู่ในตัวมรกตสีสวย แล้วก็ส่วนที่เป็นเพชรเนี่ยจะใช้เพชรนะครับ ทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมมาประดับจัดฝังเรียงนะครับ แน่นงานละเอียด งานดี งานสวย แล้วก็แหวนแบบนี้นะครับ ใส่เต็มหน้านิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาใส่ขึ้นนิ้วเนี่ยจะเห็นมรกตนะครับ ชัดขนาดไหน อันนี้มองระยะใกล้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ระยะไกลกันดีกว่าว่าตัวมรกตเนี่ยจะสวยเด่นประมาณไหนนะครับ เห็นไหมฮะ สีสันเนี่ยสวยจริงๆเลย มองระยะไกล มรกตเม็ดใหญ่ยังโดดเด่นออกมาอย่างนี้เลย บอกเลยนะครับว่าคุ้มแสนคุ้มกับราคานี้ได้มรกตโคลอมเบีย เม็ดใหญ่ ห้ากะรัตกว่า ถูกมากๆ กด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนโล่ประดับไพลินนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด กรัม ประดับด้วยไพลินการ ประดับเพชร ห้าสิบแปด เม็ด รวม แปดสิบสี่ ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายสุดคุ้มเพียง ส สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุ้มมากๆกับราคานี้นะครับ ใส่เต็มหน้านิ้วเลย จุดเด่นนะครับก็คือได้ตัวชิ้นงานที่เป็นแบบโล่นะครับ จะเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้ แล้วก็เขาจะถูก เติมสีสันด้วยไพลินการ ไพลินการจะเป็นไพลินสีน้ำเงินเข้มเฉดสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดขับกับตัวเพชร เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนตัวเรือนทองก้านแหวนนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ ก้านแหวนค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ใช้งานแบบใส่ติดนิ้วได้เลย ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆ เน้นความหน้าใหญ่นะครับของแหวนเฉดของไพลินสีเข้มประมาณนี้ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักนะครับ แล้วก็ชอบไพลินสีเข้มๆ โดยเฉพาะมาในตัวเรือนวงใหญ่ๆ แต่ราคาเบาๆ วงนี้หน้า ซี เอฟ กด ซี เอฟ ได้เลยครับ ของชิ้นไหนที่โดนใจนะครับ แล้วก็เข้าตาเนี่ย พี่ๆสามารถที่จะสั่งซื้อได้ง่ายดายมากๆเลยนะฮะ สามารถที่จะแคปรูปนะฮะ แล้วก็ส่งมาสั่งซื้อทาง ไลน์ ได้เลย ไลน์ ของทางร้านที่ติดต่อได้นะครับ ตอนนี้คือ ไลน์ แอด ไอ ดี ไลน์ แอด บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอดไซน์ นำหน้าก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะฮะ ที่ ซี เอฟ ผ่านทางหน้าจอแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเลือกซื้อมารับของกันที่หน้าร้านนะครับ ต้องขอบพระคุณจากใจ ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตในช่วง ค่ำๆนะครับ เช่นเดิมแล้วพบกับการอัปเดตแล้วก็ของสวยๆ ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย